สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง StandAlone ครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาเผาถ่านนะครับ ผมจะใช้ไม้กระถินที่มีอายุ สอง ปีนะเพื่อนๆ ต้นกระถินบริเวณนี้มีอายุ สอง ปีโดยประมาณนะครับ ผมปล่อยไว้ สอง ปีแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำมาทดลองเผาถ่านนะครับ ต้นที่มันแก่แล้วนะครับ มีอายุ สอง ปีจะมียางไม้ออกมาอย่างนี้นะครับ ผมสังเกตดูว่าเมื่อมียางไม้ออกบริเวณโคนต้นแบบนี้นะครับ สำหรับต้นกระถิน หลังจากนั้นต้นกระถินจะยืนต้นตายนะครับ แล้วก็บริเวณนี้เนี่ยมีต้นที่มันยืนต้นตายอยู่หลายต้นนะครับ ประมาณ ห้าหก ต้นนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะตัดและนำไปเผาถ่านเลยนะครับสำหรับการใช้เครื่องตัดไม้นะเพื่อนๆ ผมก็ยังไม่ชำนาญนะครับ เจ้าเครื่องนี้ซื้อมาใช้แค่นิดหน่อยนะครับ แต่มีความเสียหายนะครับ ผมนำไปซ่อม เสียเวลาไปหนึ่งวันเลยนะครับ ไปให้ช่างซ่อม ซ่อมมาก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ กลับไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เลยกว่าจะได้ทำนะครับ ใช้เวลาวันครึ่งนะครับถึงได้มาตัดไม้นะครับ หลังจากตัดไม้ล้มไม้ลงมาแล้วนะครับ ก็มาทำการตัดท่อนนะครับ มีความยาวประมาณ สอง เมตรนะครับ สอง เมตร สอง เมตรสิบ ประมาณนี้นะครับ ให้พอดีกับกระบะรถยนต์นะครับ แล้วก็ขนไม้ขึ้นกระบะครับผม เพื่อที่จะนำไปที่บริเวณที่ใช้เผาถ่านนะครับ หรือโรงเผาถ่านนะครับให้มันใกล้กับหน้างานแล้วก็จะได้ไปเลื่อยอีกทีหนึ่งนะครับ เลื่อยท่อนให้เป็นท่อนเล็กๆ แล้วก็จะทำการ ผ่าอีกด้วยนะครับ เนื่องจากไม้กระถินชุดนี้นะครับ ค่อนข้างมีลำต้นที่ใหญ่นะครับ มีขนาดประมาณ สาม นิ้ว สี่ นิ้ว ถึง ห้า นิ้ว หก นิ้วประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ วันนี้ก็เลยลำเลียงเอาทั้งหมดนะครับ ทั้งปลายไม้ด้วยอะไรด้วย ไปที่โรงเผาถ่าน เดี๋ยวก็เดินทางไปเลยนะครับ มาถึงหน้างานเราก็จะใช้เนี่ยฮะเลื่อยนะครับ เป็นเลื่อยที่เรา modify ขึ้นมาเองนะครับ เราก็มาทำฐาน แล้วก็ซื้อใบตัดไม้มาใส่นะครับ ปรากฏว่ามันใช้ตัดไม้ได้นะครับ เลยใช้มาตลอดเลย ส่วนไฟฟ้าไม่มีนะครับ ผมใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ ใช้เครื่องปั่นไฟที่แปลงไฟมาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ ก็จะตัดเป็นท่อนประมาณ ห้า เซน เจ็ด เซน สิบ เซน ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่อนใหญ่ก็อาจจะตัดสั้นหน่อยนะครับ เพื่อที่ให้การอบไม้นะครับ การคายแก๊สของไม้เวลาโดนอบเนี่ย ให้มันสามารถที่จะคายแก๊สได้ดีนะครับ ให้ไม้มันแห้งเร็ว นั้นการให้ความร้อนหน้าเตาก็จะไม่ต้องกังวลมากนะครับ หลังจากตัดท่อนเสร็จก็มาผ่านะครับ เนื่องจากไม้มันใหญ่เนาะ ผมกลัวมันคายแก๊สไม่ดีนะครับ บางครั้งมันอาจจะดิบได้นะครับ ก็คือมันไม่เป็นถ่านทั้งหมดนะครับ ถ้ามันท่อนมันใหญ่มันคายแก๊สได้ไม่ดีเนี่ย บางทีเราให้ความร้อนไป เราคิดว่ามันโอเคละ แต่บางครั้งมันก็มีเหมือนกันนะครับ ที่เคยทดลองมา มันบางส่วนยังดิบอยู่เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องเตรียมฟืนหน้าเตาด้วยนะเพื่อนๆ นั้นการตัดไม้มาก็ต้องคำนวณว่าใส่ในเตาเท่าไหร่ แล้วก็ให้ความร้อนบริเวณหน้าเตาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะเรียกว่าฐานเตาเนาะ หน้าเตาตรงนี้เพราะมันอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นฐานเตา เมื่อเรียงไม้หน้าเตาได้เต็มแล้วนะครับ ก็นำถัง หนึ่งร้อย ลิตรนะครับ ที่จะบรรจุไม้ในการอบเป็นถ่านนะครับ ขึ้นไปวาง เราก็เริ่มนำไม้ที่เราผ่าไว้แล้วเตรียมไว้แล้วเนี่ยนะครับ ไปบรรจุใส่ถัง หนึ่งร้อย ลิตรนะครับ บรรจุใส่จนเต็มพอดีเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้เรียงมากนะครับ ก็เอาไปถึงก็เทๆเกลี่ยๆนิดหน่อยนะครับ ไม่ให้มัน อ่า ยังไงล่ะ ไม่ให้มันทับซ้อนกันแบบ น่าเกลียดนะฮะ อ่า มันจะมีช่องว่างเยอะเกินไปนะครับ เพราะนั้นก็เกลี่ยๆนิดนึงนะครับ จัดรูป แบบมันนิดนึง อยากใส่เข้าไปนะครับ ก็ประมาณสามบุ้งกี่ครึ่งนะครับ สามบุ้งกี่ครึ่ง ก็จะเต็ม นะครับ เต็มถังหนึ่งร้อยลิตรนี้นะครับ ตอนนี้สามบุ้งกี่แล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ไปอีกประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งบุ้งกี่ก็จะเต็ม ก็จัดเรียงนะครับ ให้พอดีกับ บริเวณขอบของเตาของอีกของถังเลยนะครับ แต่ให้สามารถปิดฝาได้ด้วยนะครับ อย่าให้มีส่วนที่เกินขึ้นมา ไม่งั้นมันจะดันฝาปิดนะครับ เราก็ไม่สามารถปิดฝาได้ เสร็จแล้วนะครับ เรียงไม้เสร็จแล้วสามเตา ตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำการ เผาถ่านแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการ ปิดฝานะครับ นี้บันทึกให้เพื่อนๆได้ดูเนาะว่าทำยังไงสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ปิดฝาแล้วก็ใช้สายรัดนะครับ รัดฝาให้สนิทเลยนะครับ เมื่อทำครบทั้งสามเตาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็นำถังสองร้อยลิตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ อบนะครับ อบความร้อนให้กับถังหนึ่งร้อยลิตรนะครับ เพื่อที่จะให้ถังหนึ่งร้อยลิตร อบไม้และคายแก๊สนะครับ ลงไปด้านล่างนะครับ บริเวณฐานเตา แล้วไฟจากฐานเตาก็จะเผาแก๊สที่ออกจาก ถังหนึ่งร้อยลิตรนะครับ ออกจากไม้ ขึ้นมาบนบริเวณปล่องตรงกลางนะครับ แล้วก็จะใช้ความร้อน ที่มันเผา วนอยู่บริเวณปล่องตรงกลางเนี่ย แผ่ความร้อนนะครับ ออกมาอบไม้อีกทีหนึ่ง ให้แก๊ส จากไม้ในถังหนึ่งร้อยลิตร คายแก๊สออกมาจนหมดนะครับ หลังจากนั้นก็จุดหน้าเตาเลยเพื่อนๆ จุดทีเดียวครับผม อากาศมันจะไหลวนขึ้นไปเองนะครับ บริเวณกลางปล่อง แล้วก็จะติดเลยครับ ต่อไปนี้ก็ไม่ดับแล้วนะครับ จุดได้ครั้งเดียว ไม่มีทางดับครับ เตานี้ ติดไฟดีมากนะครับ ปล่อยเลยนะฮะ มาดูอีกทีก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่งครับ ระหว่างนี้ ผมก็ใช้เวลาที่รอนะครับ ชั่วโมงกว่าๆเนี่ย หลังจากนั่งพักแล้วก็มาเก็บ ถั่วแม่แฮครับผม เก็บไปให้แม่ที่บ้านนะฮะ เอาไปทานจิ้มน้ำพริกกันนะฮะ ตอนนี้ถั่วแม่แฮ กำลังออกลูกยังไม่ทันแก่มากนะครับ ก็มีลูกอ่อนลูกแก่ครับผม เอาไปจิ้มน้ำพริก อร่อยครับผม เป็นถั่วที่ น่าปลูกนะเพื่อนๆ เป็นผักเคียงได้ ไม่ต้องใช้เคมีไม่ต้องอะไรนะครับ ขอให้ต้นมันงอกมาครับ ไม่ต้องไถน้ำไม่ต้องอะไรเลย ปลูกช่วงฤดูฝนนะฮะ เม็ดโยนลงดิน ได้เกือบกิโลครับ หลังจากผ่านไป ได้ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ชั่วโมงครึ่ง ก็มาดูหน้าเตาแล้วก็เติมฟืนนะครับ เพิ่มเข้าไป ช่วงนี้ แก๊สที่อยู่ในถังร้อยลิตรเนี่ยจะเริ่ม ปล่อยออกมาเยอะแล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็จะให้ไฟหน้าเตาช่วงนี้ เพื่อที่จะเป็นเชื้อเพลิงในการเผาแก๊สนะครับที่ออกมา เพราะฉะนั้น ความร้อนตอนนี้จะร้อนมากนะครับ แล้วก็ จะมี ไฟนะครับ ลูกไฟ ถ้ามองบริเวณช่องนะครับ ตรง ถังสองร้อยลิตรก็จะเห็นว่ามีลูกไฟ ที่ถูก เผาไหม้นะครับ มันเกิดจากแก๊สที่ ออกมาจากไม้นะครับ เราก็จะมีเสียง ลองฟังเสียงดูนะเพื่อนๆ นี่คือเสียงที่เกิดจาก การเผาแก๊สนะครับ ก็จะไม่มีควันเลยครับช่วงนี้ จะเป็นเปลวไฟแล้วก็ความร้อนอย่างเดียวนะครับ เมื่อผ่านมาได้สัก สามชั่วโมง สามชั่วโมงครึ่งนะครับ โดยประมาณประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราให้ไฟหน้าเตา ก็จะสังเกตว่า บริเวณปล่องเนี่ย จะไม่มีเปลวไฟนะครับ จะมีแต่ ความร้อนนะครับ ที่ระอุขึ้นมา แล้วก็ไม่มีเสียงเบิร์นแก๊สแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปิด ฐานเตานะครับ ใช้ฝามาปิดฐานเตาไม่ให้อากาศเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นการดับเตานะครับ ก็คือไม่ให้อากาศเข้าไปแล้วก็ให้ความร้อนข้างในยังระอุอยู่นะครับ หลังจากดับเตาเสร็จเรียบร้อยพอดีลุงเดินผ่านมานะครับ คุยกันนิดนึงก็เลยบอกลุงว่ามีรังผึ้งอยู่ ลุงก็เลยเดินไปดูนะครับ แกก็ตัดเลยครับ บอกให้แกเอากลับบ้านไปกินแกไม่เอานะครับ แกบอกให้ผมผมก็เลย อ่ะ ได้กินกับน้องหมานะครับ ผึ้งรังนี้ กินหมดเลยนะครับ น้องหมาก็กินนะครับ เพราะมันมีตัวอ่อนอยู่เพื่อนๆ แล้วก็มีน้ำผึ้ง หวานอร่อยดีฮะ น้ำผึ้งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มาถึงตอนเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากปิดหน้าเตา คราวนี้ก็จะมาเปิดเตานะครับ มาลุ้นกันว่าถ่านออกมาจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เผาไปเมื่อวานแล้วก็ปิดหน้าเตาไปทั้งคืนเลยนะครับ โอ้ สวยงามนะเพื่อนๆ อย่างที่เห็น ก็จะมีการยุบตัวลงไปประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนประมาณนี้นะครับ ก็เคยพูดไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆ ก็เกิดจากความชื้นจากเนื้อไม้นะครับ ทำให้ไม้หดตัวนะครับ คราวนี้ไม่มีแก๊สที่อยู่ในเนื้อไม้และไม่มีของเหลวในเนื้อไม้แล้วนะฮะ ตอนนี้ไม้จะกลายเป็นคาร์บอนแล้วนะครับ เป็นถ่านเอามาใช้หุงต้มเอามาใช้ปิ้งย่างได้เลยนะครับ เพราะว่าไม้ที่อบจากเตานี้นะครับ ควันที่อยู่ในเนื้อไม้เนี่ยถูกอบออกไป เรียกว่าเกือบหมดแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนึงนะฮะ พอดีไม่ได้ใช้เครื่องทดสอบนะฮะ แต่คุณภาพเนี่ย เดี๋ยวเราไปทดลองกันนะเพื่อนๆตอนนี้ก็เทถ่าน เอามากองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะบรรจุใส่กระสอบอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสามเตาเนี้ยจะได้ถ่านกี่กระสอบนะครับ ถ่านออกมาสุกทั่วเลยนะครับ คาร์บอนทั้งหมดนะครับ ดีมากเลย ไม่มีตรงไหนที่ดิบเลยนะครับ เลยคิดว่าสูตรนี้น่าจะ work นะ ผ่าไม้ก่อนนะครับ ค่อยเอาไปอบ ให้มันคายแก๊สได้ดีๆเลยนะครับ นี่นะครับ สุกทั่วกันเลยเป็นถ่านดีเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากบรรจุกระสอบนะครับเช้านี้ผมยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ เดี๋ยวจะนำถ่านไปประกอบอาหารด้วยเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายทำให้ดูด้วยนะว่าถ่านเป็นยังไงใช้ได้ไหม ไฟแรงหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้ก็บรรจุถ่านใส่กระสอบไปก่อนนะครับ มาดูกันว่าจะได้กี่กระสอบเผาถ่านครั้งนี้นะครับ ใช้ไม้ไปประมาณหกต้นนะครับ ไม้กระถินแต่ไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆตรงช่วงบริเวณปลายไม้ผมยังกองไว้อยู่เลยนะครับ ผมใช้แต่ท่อนใหญ่ๆแล้วก็จะเหลืออยู่หนึ่งท่อนด้วยนะครับ ท่อนใหญ่ประมาณสัก สามเกือบสี่นิ้วอะฮะ ท่อนหนึ่งผมเอาไปลองสำหรับสับไม้แล้วก็ไม่ได้ นำมาตัดเผา ไม่ได้เอามาเป็นฟืนหน้าเตาด้วยนะ ที่ฟืนหน้าเตาล็อตนี้ผมใช้ไม้ยูคานะครับที่เป็น เสาของ โรงเผาถ่านนะครับมันหักไปมันขาดไปนะครับ เมื่อต้นปีตอนพายุมานะครับ จริงบริเวณนี้จะมีหลังคานะครับแต่ปีนี้ไม่มีแล้ว มันพังไปนะครับ พายุ หอบข้ามไปถึงนะฮะบริเวณป่าอ้อยข้างหลังนะ เสร็จแล้วนะเพื่อนๆสรุปแล้วสามถัง ได้ถ่านสองกระสอบไม่ถึงครึ่งนะครับสองกระสอบนิดๆกระสอบนี้กระสอบใหญ่นะครับกระสอบปุ๋ย เทียบกับกระสอบปุ๋ยสูตรกับปุ๋ยยูเรีย กระสอบปุ๋ยยูเรียกระสอบปุ๋ยสูตรเลยนะครับ กระสอบเนี้ย ผมใช้ใส่ข้าวข้าวสารนะฮะ คลิปที่เพื่อนๆได้เห็นนะ อ่ะมาทำอาหารเลยเพื่อนๆฉลองถ่าน เปิดเตาใหม่นะครับ วันนี้จะทำเมนูนึ่งปลานะครับ เป็นปลาบูนะครับ ซื้อมาจาก พี่น้องกันเนี่ยแหละฮะไปหาปลา น้ำม็อกนะครับ แฟนซื้อมาฝากครับเมื่อวาน เลยวันนี้มาทำเมนูครับนึ่งปลา ผ่านไปสิบนาทีครับ เปิดหม้อดูปลาก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเติม ผักเข้าไปนะครับ ก็มีมะเขือเปราะกับ เห็ดครับผม เห็ดกับนึ่งปลานี่เข้ากันดีนะฮะจิ้มน้ำพริก อร่อยเลย ปลานี่ผมก็หมักด้วยเกลือ แล้วก็มีพริกแห้งนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ ที่หมักอยู่บริเวณ เนื้อปลานะที่เห็นเห็นอยู่ รออีกหน่อยฮะเดี๋ยวก็ได้ทาน อีกสักสิบนาทีนะครับให้ผักสุก เอาละเพื่อนๆสุกแล้วนะฮะ ถ่านเราก็ถือว่าใช้ได้นะ มัน ไม่มีควันนะเพื่อนๆการใช้ถ่านเนี่ยมันดีตรงนี้แหละ แต่หม้อผมเนี่ยก่อนหน้านี้ ผมทำงานหน้างานผม ถ่านผมหมดนะฮะ มันก็เลยดำๆหน่อยนะหม้อ ผมใช้ฟืนก่อนหน้านี้ ถ่ายยั่วๆเพื่อนๆหน่อยนะ เมนูวันนี้ผมก็จะทานข้าวเช้าด้วยเมนูนี้แหละมีน้ำพริกมะกอกแล้วก็ น้ำพริกของแม่นะ แล้วก็มีปลา ปลานึ่ง ไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ